มาท็อปจันต่อ32แต้ม โต๊ะสี่ การจัดการแข่งขันครั้งนี้จันทบุรีเนี่ยมันเป็นมหกรรม กีฬานักเรียนและนักศึกษาประชาชนจังหวัดจันทบุรี จัดทั้งหมดก็ เกือบ20ชนิดกีฬาก็คึกคืนดีนะครับ
ส่วนในของสนุกเป็นไงบ้างครับ
สนุกก็ ทั้งหมดก็100กว่าคนก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่ได้ลด แต่ก็ปกติก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับ ในรุ่นเยาวชนเนี่ยในรุ่นเยาวชนนักเรียนเนี่ยเราคัดเพื่อที่จะ ไปแข่งรายการยุวชน ทั่วประเทศไทย5รายการนะครับส่วนประชาชนเนี่ยเราก็จัดเพื่อ ให้ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีได้มีการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์กันมากขึ้น ครับ
กระแสตอบรับดี
ไป โต๊ะไหนอ่ะ ไปเดียวตามไปตาม ขึ้นไป